สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยแปลงคลองไม้เลี้ยงนะคะ วันนี้เราก็มาติดตามอาการหลังจากที่ฉีดยาสะสมไปแล้วเจ็ดวันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเตรียมจะราดสารเนาะ เราก็เลยเข้ามาดูใบนะคะ ตอนนี้ใบก็เพแล้วนะคะ แล้วก็เขียวเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มองดูภาพรวมก็คือพร้อมที่จะราดสารได้แล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อประมาณ สามสี่ วันก่อนลูกค้าใส่ปุ๋ยทางดินนะคะ แปดยี่สี่ยี่สี่ไปแล้ว อืม หยุดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยราดสารได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา สรุป อะไรที่อยู่ในแปลงนี้ให้ฟังเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้เราเจอปัญหาไรแดงลงนะคะ แต่คิดว่า ช่วงนี้อากาศเย็นขึ้นเนาะ มันก็จะไม่ระบาดนะคะ อันนี้คือลูกค้าฉีดยาไปแล้วเนาะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวไรแดงเนี่ยจะลดลงด้วยนะคะ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ย เราจัดยาชนิดแรงแล้วก็ครอบคลุมให้นะคะ ทั้งเพลี้ยไฟไรแดงอะไรพวกนี้เรา รวมอยู่ในตัวยานั้นด้วยเนาะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอเมื่อเรา อ่า เมื่อ อี พี ที่แล้ว คือใบเหลือง ใบเหลืองอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม นี่ เนี่ย ใบเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันเหลืองๆนะ นี่ ลักษณะนี้ อ่า เท่าที่เราสังเกตดูอ่ะ มันเป็นเหลืองเฉพาะแบบ เฉพาะก้านของมันเลย ทีเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าจะเกิดจากเพลี้ยหอย ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ ที่เรามาเคลียร์ต้นให้เขาอ่ะ ตอนนี้คือเพลี้ยหอยมันลดลงไปเยอะมากนะคะ แต่ว่าใบพวกนี้มันเป็นใบเก่าเนาะ มันก็เลยแบบเหมือนดูดโดน ดูดซึมธาตุอาหารไปแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มฤดูกาลใหม่ก็คือใบใหม่ขึ้นมาแล้ว ใบเก่าก็โรยลงเนาะ ก็ดีขึ้นนะคะเนี่ย เห็นไหม ใบใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ย อันนี้ลายแดง เห็นไหมเนี่ยทุกคนมองออกไหมคะว่ามันเป็นลายแดงเนาะ เพราะว่าเราก็ ประคองอาการนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นขึ้นก็จะดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าจะให้แบบว่าฉีดปุ๊บลายแดงหายปั๊บไม่มีทางนะคะ ตัวลายแดงเป็นอะไรที่สามารถฝังในใบได้ แล้วก็อยู่ได้ข้าม อ่าฤดูกาลกันเลยทีเดียว เห็นไหม ถ้ามองจากภาพรวมแล้วก็ทุกอย่างโอเคนะคะสำหรับแปลงเนี้ย ไม่ไม่ได้ขี้เหร่เนาะเพราะว่าพวกแมลงพวกอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่ลำไยจะเจอนะคะ เจอกันทุกแปลงเนาะพวกเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยหอยอะไรพวกนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมทันไหมนะคะ แต่อันนี้ก็คือเราได้เข้ามาดูแลตั้งแต่แรกก็คิดว่า มันน่าจะแก้ไขได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็รอบเนี้ยที่เราเข้ามาเนี่ยใบใหญ่ขึ้นมากนะคะ คิดว่าเดี๋ยวหลังจากลูกค้าล่าสารไปแล้วเนี่ย เราก็น่าจะได้เสริมธาตุรองเข้ามาช่วยเขาอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่า ไอ ใบที่มันเหลืองๆอยู่ในฤดูกาลที่แล้วอ่ะ แล้วมันก็โรยลงไปอ่ะ มันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่า จะทำให้ลำต้นอ่ะขาดสารอาหารในส่วนนี้ไปด้วยเนาะ นี่เห็นไหม มันเหลืองนะคะเนี่ยมันเหลืองมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันมีใบใหม่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ ใส่ธาตุอาหารเข้ากับใบที่เกิดขึ้นมาใหม่เนาะ เกิดขึ้นแล้วอย่าไปกลัวนะคะเพราะว่าทุกอย่าง มันมีสิทธิ์เกิดอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ พาเข้ามาดูคร่าวๆนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะราดสารเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอลูกค้าราดสารไปแล้วเนี่ยสักประมาณสิบแปดวันน่ะเราถึงจะได้กลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาชุดเปิดตาดอกกินเคไบกาแคลไฟโตมินมาให้ลูกค้าใช้นะคะ ดีกับฝนทนกับแล้งแน่นอนตัวนี้นะคะ ก็ ฝากโปรโมทไว้นิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไซงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย